สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปครับวันนี้ครับอยู่กับเกษตร Story ครับผม วันนี้นะครับเรานะครับสั่งจิ้งหรีดมาครับ นี่นะครับเป็นจิ้งหรีดไข่นะครับไข่จิ้งหรีดไม่ใช่จิ้งหรีดไข่นะครับวันนี้เราลองมาเพาะแล้วก็ ลองดูนะครับ ก็คุณตัวได้ไปเจอนะครับเขารีวิวเลี้ยงตั๊กแตนนะครับก็เลย <laughs> อยากเลี้ยงนะครับลองเลี้ยงสัตว์ปีกดูนะครับตั๊กแตนโรงเรียนเราเลี้ยงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีกรงไม่มีอะไรนะครับมันต้องทำหลายอย่างทีนี้ก็เลยจะลองสั่งจิ้งหรีดมาเลี้ยงดูนะครับแทนตั๊กแตนลองดูนะครับถ้าคือเดี๋ยวเปลี่ยนไปเลี้ยงตั๊กแตนนะครับมาดูครับ ว่าข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้สั่งมาจากใน Facebook นะครับ ร้านไหนท่านก็ลองไปหาดูอีกทีนึงเนาะครับคุณตัวก็ไม่รู้เหมือนกันครับแม่บ้านเขาสั่งให้ นะครับน่าจะมาจากเพจอะไรสักอย่าง
มาจาก สุรินทร์ สุรินทร์หรือศรีสะเกษไม่รู้
ประมาณนี้นะครับสุรินทร์ศรีสะเกษครับ ดูครับ โอ้ นะครับ เขาห่อมาอย่างดีๆนะครับดูนะครับนี่ โอ้มันเป็นทรายนะพี่น้อง ผมเพิ่งรู้นะครับตัวก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่
นี่ครับ
เดินออกมานะ
นี่ครับ เพิ่งรู้ว่าเขาส่งให้เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้กี่คอกเราสั่งมากี่คอก
ห้าถ้วย
5 กิโลนะครับ 5 กิโล5ถ้วย
ห้าถ้วยเขาแถมหนึ่งถ้วย
นี่ครับ ไม่รู้มันนอนได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเนาะ
มันตื่นแล้ว <laughs> ยายไข่มัน
ไม่ใช่ตัวนะครับอันนี้เราสั่งมาไม่ใช่ตัวมันนะโอ้
เป็นยังไงแตก
ใกล้บ่อแล้วครับ
มันเป็นยังไงทำไมลุ้น
มันมาอย่างนี้นะครับโอ้โห ดู นึกว่าเหาพี่น้อง เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยโอ้โห เขาใส่กากมะพร้าวพี่น้องนี่ครับแล้วคุณตัวหยิบให้ดู
จับได้เหรอ
จับได้ครับเนี่ย โอ้กำลังคลอดนะครับเนี่ย โอ้โหไข่เพียบเลยครับ
เยอะไหม
เยอะครับแม่ตุ๊กกี้ลองถ่ายรูปก่อน นี่ครับเดี๋ยวเราจะเทให้ดูครับ ดูนะครับโอ้เยอะมากนะครับเป็นล้านตัวนะครับ ครั้งแรกที่ครูตัวเคยเห็นเคยทำเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห
มันไลฟ์
เทบึ้มได้เลยไหมหรือว่าเอาแค่นี้ก่อน
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับเราเทครั้งเดียวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องเอาอันนี้มาก่อน
ขาดหนึ่งว่ะ
มันต้องมีอีกสักฐานหนึ่งครับอันนี้ก็เยอะมาก
ได้เฮ็ดให้แท้
เดี๋ยวมันร้อนนิดนึงนะ
มันอบไหม
เราสั่งมาถ้วยละเท่าไหร่นะ
50
ถ้วยละ50 บาทนะครับแค่ถ้วยละ50นะครับ
ห้าถ้วยแถมหนึ่งถ้วย
5ถ้วยแถม1ถ้วยนะครับน่าจะถ้วยใหญ่นะครับถ้วยใส่แกงแน่นอนนะครับใหญ่ขนาด
เขาเรียกเป็นขันน่ะ
ขัน โอ้อันนี้ก็ต้องย้ายออกอย่างนะครับเนี่ย
ยาย
โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ครับให้ดูใกล้ๆ เต็มถาดเลยครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับคล้ายๆไข่มดแดงที่มันเล็กๆอ่ะ แต่มันเยอะจริง เยอะเยอะมากนะครับ นะเต็มนี่เลยก็ลองดูครับเดี๋ยวอันนี้เทไข่ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยว
ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดนะครับอันนี้เหลือเป็นนี่เลย
ยังไม่ครึ่ง
ยังไม่ครึ่งเลยนะครับอันนี้แค่เศษ1/3นะครับอันนี้น่าจะประมาณสักถ้วยครึ่งขันครึ่งนะครับเดี๋ยวครูตั๋วเอาลงบ่อแล้วก็ทำบ่อเสร็จยังไงเดี๋ยวจะมาเผยวิธีเลี้ยงเคล็ดลับกันดูครับวันนี้ ต่อไปนะครับเราก็หลังจากที่เรานะครับเทกระจาด ไข่นะครับใส่กระจาดแล้วแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับความลึกเดี๋ยวจะให้ดูความลึกประมาณสักข้อนิ้วหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือไข่ในนี้ก็เขาจะให้ไข่ใส่ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวสับละเอียดนะครับ อ่ะนี่นะครับเราก็จะได้ประมาณสัก4ถาดนะครับ4ถาดถ้ารวมกันกับถาดนี้นะครับ1 2 3 4นี่นะ นี่นะครับอันนี้จะเยอะแล้วก็ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับอันนี้ก็โอ้หลายสิบล้านตัวแล้วครับนี่นับไม่หวาดไม่ไหวนะครับไข่ลักษณะไข่จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเหมือนเขา
มันผงชูรส
เหมือนผงชูรสก็ได้นะครับเล็กมากนะครับแต่นี่ตึงแล้วเม็ดไข่มันตึงแล้วนะครับน่าจะเริ่มไข่แล้วนะครับต่อไปเราก็ใช้น้ำนะครับใส่ฟ็อกซี่นะครับ ฉีดรักษาความชื้น แบบนี้นะครับ
ไม่ต้องใส่เยอะ
ไม่ต้องใส่เยอะนะให้ไข่มันตึงนะครับให้ไข่มันไม่แห้งนะครับมันจะได้เพาะมันจะได้บ่อออกดีนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้เนาะ
อย่าใส่เยอะไปเดี๋ยวมันจะแฉะไป
อย่าใส่เยอะไปแล้วเดี๋ยวมันจะขังนะครับถ้าขังเนี่ยมันจะเน่านะครับประเด็นนี้นะครับไม่ง่ายเลยนะครับเอา พี่น้องน่าจะทำตามได้แล้วล่ะนะครับเราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเข้าคอกกันเดี๋ยวมาดูวิธีการเอาเข้าคอกกันครับ
เขา
มาครับอ่ะคอกมันอยู่นี่ครับ นะครับเราทำเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับอันนี้ทำด้วยฟิวเจอร์บอร์ดที่เหลือใช้นะครับ แล้วก็ใส่นี่ครับอันนี้ขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงครับเราต้องแน่ใจว่ามันไม่มีมดมีแมลงแล้วนะครับแล้วก็วางไว้ประมาณตรงกลางๆพี่น้องที่คนไหนที่จะเลี้ยงนะครับ แบบนี้เนาะ ต่อไปแล้วก็คุมไว้นะครับ
อาหารให้หรือยัง
ยังไม่ต้องให้อาหารครับ
<laughs>
ให้นอนก่อน
พยายามให้แต่น้ำใช่ไหมอย่าให้มันแห้งใช่ไหม
ต้องฉีดน้ำนะอย่าลืมไม่ต้องฉีดน้ำให้ผิวของ บริเวณที่ไข่ของเขานะครับให้มีความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็รักษานะครับ เท้าตรงนี้นะครับ
ครับ
เท้าของไอ้โต๊ะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาน้ำมาใส่นะครับตรงนี้ห้ามมีมดเด็ดขาดถ้ามีมดรับรองเกลี้ยงปั๊บไม่เหลือนะครับ
ขาตุ ไม่เหลือ ใส่น้ำประมาณ
มดเข้าไปเจาะตายหมดนะ
ใส่น้ำนิดหน่อยพอ
ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เผื่อแมวมากินนะครับ แมวมากิน ประมาณนี้
เขาบอกระวังอะไรนะจิ้งจกกับอะไรนะ
ระวังจิ้งจกกับแมวครับ กับตุ๊กแกก็มีมดด้วย
มด
ถ้าแมวมาก็ไม่เหลือเหมือนกัน นะครับแบบนี้แบบนี้
ดูแลอย่างดีเหรอ
แบบนี้นะครับ
อุ้ยเต็มขาเลยเหรอ
ไม่เต็มนะครับ แล้วก็กันมดไว้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ดูสักรอบหนึ่งครับข้างบนนะครับข้างบนนี้เป็นโล่งๆผ้าโล่งๆนะครับระวังอย่างเดียวนะครับ มดนะครับมดที่จะมานะครับ ฝั่งนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับถ้ามันใกล้กำแพงมากเกินไปนะครับแล้วก็พับอันนี้ขึ้น แล้วก็ขยับมาครับเผื่ออันนี้ไปชนแล้วก็มดมันจะไต่ตามนี้แล้วก็ลงนี้ได้นะครับเพราะว่าไข่มันมีกลิ่นหอมมาก ช่วงนี้เราต้องระวังกลิ่นหอมของไข่อันตรายมาก
เดี๋ยวเราจะหาอะไรมัน มา มันเหน็บไว้เนาะ
นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็ลองดูครับ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครูตัวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆว่าไข่มันจะมาฟักประมาณกี่วันนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีทดลองครูตัวก็ยังไม่แน่ใจว่ามันไข่ประมาณกี่วันนะครับเพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าหนาวผสมจะร้อนแล้วล่ะนะครับต้องดูตามสถานการณ์จริงๆนะครับโอเคสำหรับการเพาะไข่จิ้งหรีดนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวส่วนที่เหลือเราจะทำคอกใหม่นะครับเราก็จะเอามาไว้ในนี้ละก่อนนะครับสาเหตุที่ใส่เดียวก็เพราะว่าเวลาเบาะมานะครับมันงอกมานะครับมันก็จะเต็มนี้พอดีนะครับประมาณนั้นครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู